ใครที่บอกว่าบินโดรนแบบไม่ขึ้นทะเบียนไม่เห็นโดนจับ หรือใครที่บินโดรนแบบไม่ขึ้นทะเบียนอยู่ อยากให้หยุดดูคลิปนี้ก่อนครับ เพราะว่าล่าสุดเองเนี่ยทางสื่อของกสทช ก็มีการเผยแพร่คลิปการจับจริงทลายคลังสินค้าลักลอบขายโดรนเถื่อนบนแพลตฟอร์มออนไลน์ออกมาให้ชมกันแล้วนะครับ ใครที่มีโดรนแล้วซื้อจากออนไลน์ ขึ้นทะเบียนไม่ได้ หรือว่ายังไม่ได้ขึ้นทะเบียนโดรนเนี่ยต้องบอกว่าคุณอาจจะติดคุกถึง 5 ปี เพราะว่าตามพรบวิทยุคมนาคม พศ 2498 ครับ มาตรา 6 เขาบอกเอาไว้ว่า ห้ามมิให้ผู้ใดทำ มี ใช้ นำเข้า นำออก หรือค้าซึ่งวิทยุคมนาคม เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน ซึ่งตัวโดรนของเราก็ถือว่าเป็นวิทยุคมนาคมเหมือนกัน ซึ่งตัวโทษปรับเองเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ไม่เกิน 100,000 บาท หรือจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าโดรนของเราครับสามารถขึ้นทะเบียนได้ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ mocheck.nbtc.go.th ครับ ใครที่มีโดรนอยู่แล้วยังไม่ขึ้นทะเบียนพี่ใหญ่ก็แนะนำให้รีบไปขึ้นทะเบียนครับ เดี๋ยวนี้ทำออนไลน์ได้ไม่ยาก ยังไงซะเราบินโดรนแบบถูกกฎหมายก็สบายใจกว่าครับ